สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาสะสมแล้วก็อนุรักษ์ พระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา เป็นเหรียญที่ฮือฮากันอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับพักหนึ่งพักใหญ่ๆนะครับสำหรับ เหรียญกอร์กอนรุ่น2ช่องส่องผีนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอาเหรียญรุ่นนี้มา นำเสนอกันนะครับเพราะว่า เอาจริงๆก็เป็นวัตถุมงคลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ มี พิธีที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับคือหมายถึงว่าก็มี ลงอยู่ในคลิปใน YouTube ในช่องส่องผีนะครับที่เราสามารถโหลดดูกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะ เก็บไว้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเป็นทางเลือกของทุกท่านเพราะว่า ค่อนข้างมีพิธีชัดเจนนะครับสำหรับ เหรียญกอร์กอนเนี่ยก็มีคนพูดถึงประวัติกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับเพราะว่า อาจจะไปหาดูจากช่องทางอื่นก็ได้นะครับก็คือ ถ้าพูดถึงเหรียญกอร์กอนเนี่ยก็คือเหรียญของ เมดูซ่าใช่ไหมครับที่เรารู้จักกันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเมดูซ่าเนี่ยเหมือนกับมองอะไร ก็จะเป็นหินอย่างนั้นนะครับแล้วก็เหมือนกับ ตั้งแต่ในยุคโบราณมาก็เชื่อกันว่าการมีรูปเมดูซ่าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุดเกราะที่โล่ของนักรบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่า ใช้ในการป้องกันภูตผีวิญญาณปีศาจอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่า จึงกลายเป็นเครื่องรางที่ ค่อนข้างสากลที่ ทั่วทั้งโลกเนี่ยยึดถือเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้เนี่ยที่ผมนำมาเนี่ยครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งจัดสร้างอยู่ 20,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ ตั้งแต่กล่องเลยแล้วกันเนาะ สำหรับกล่องเนี่ยนะครับ เป็นกล่องไม้อย่างนี้นะครับแล้วก็มีบานพับด้านหลังนะครับ ตัวเปิดสลักเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ไกปืนสมัยก่อนนะครับ ก็ดูเท่เลยนะครับสำหรับกล่องนี้แล้วก็ด้านหน้ากล่องครับก็จะมีเหรียญ นี่ครับซูมให้ดูใกล้ๆนะ เป็นเหรียญกอร์กอนเหรียญใหญ่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างในเนี่ยเป็นเหรียญเล็กนะครับเขาเรียกเหรียญใหญ่กันหรือเหรียญหน้ากล่องเนี่ยครับ มีสนนราคาเช่าหากันด้วยนะครับสำหรับกล่องแล้วก็สำหรับกล่องเปล่าเลยไม่มีเหรียญก็มีราคานะแล้วก็ยังมีเฉพาะเหรียญด้านหน้าเนี่ยนะครับที่ผมชี้เนี่ยนะครับอีกก็มีราคาขึ้นไปอีกนะครับ ถามว่าทำไมเพราะอะไรถึงมีราคาเพราะว่าทางผู้สร้างเนี่ยนะครับก็บอกว่าได้เอาเหรียญกล่องเนี่ยแล้วก็เหรียญเนี่ยเข้าพิธีปลุกเสกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยเชื่อกันว่า ตัวเหรียญหน้ากล่องเนี่ยก็มีพิธีเหมือนกันแล้วก็ยังมีขนาดที่แบบ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับสำหรับ คนที่จะนำไปใช้บูชาก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับและด้วยความที่ วัตถุมงคลประเภทนี้เนี่ยเครื่องรางประเภทนี้เนี่ยไม่ใช่พระนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ ขนาดนี้สามารถเอาไป ใช้เป็นพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเทียบขนาดกับเหรียญบาทให้ดูนะครับใหญ่กว่าเหรียญบาทแค่นิดเดียวนะครับเห็นไหมครับ ส่วน กล่องเนี่ยครับก็จะมีรูปของกอร์กอนอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าแงะเหรียญนี้ออกไปเนี่ยก็สามารถ เขาก็เชื่อว่ากล่องเนี่ยก็ มีสัญลักษณ์ของกอร์กอนอยู่เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่า ผมจะเปิดนะครับ ในกล่องก็จะบุฟองน้ำสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะโฟกัสก่อน ชึบนี่ครับเหรียญสองข้างข้างในก็จะ มีเหรียญกอร์กอนอยู่นะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ เลเซอร์นะครับของเดิมเนี่ยคือจะปิดผนึกไว้อย่างนี้ นะครับแล้วก็จะ ติดไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนนะก็ไม่มีโฟกัสเนาะ ชึบเนี่ยครับ แบบสติกเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แกะออกมานะครับแล้วก็บางคนก็เอาสติกเกอร์เนี่ยไป เลี่ยมใช้เหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสัญลักษณ์ของกอร์กอนเหมือนกันเนี่ยครับให้ดูชัดๆนะ เป็นเลเซอร์ด้วยนะ ก็เท่ไปอีกแบบนะ <laughs> นี่นะครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยก็มีโค้ด number เหมือนกันนะครับ คือเท่ากับว่า ในกล่องกล่องเดียวเนี่ยในวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยก็มีทั้ง เหรียญหน้ากล่องกล่องสติกเกอร์แล้วก็เหรียญข้างในนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญข้างในกันดีกว่า นะครับไฮไลท์ นี่ครับคือเหรียญกอร์กอนผมไม่วางของกันนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญจะเล็กจิ๋วเดียวเลยอ่ะ นี่ครับ เทียบกับเหรียญบาทนะ คือน่าจะประมาณเหรียญสลึงอะไรอย่างเงี้ยครับขนาดน่าจะประมาณนั้น เนี่ยครับขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ ผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวกล้องไปโฟกัสที่กล่องแล้วผมต้องมานั่ง ภาพจะไม่ชัดนะครับ เหรียญก็จะเป็นขัดเงานะครับพุทธศิลป์ก็ ศิลปะสวยงามเทียบพุทธศิลป์ก็ไม่ได้เนาะต้องขออภัยนะครับ ผมพยายามจะหลบให้พ้นสติ๊กเกอร์ก่อนอันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะที่เขาซีลมาเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ถ่ายเก็บไว้หน่อยนะครับเผื่อใครจะ ในอนาคตใครจะใช้ข้อมูลว่าเป็นแบบซองเดิมๆเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อักขระยันต์นะครับแล้วก็จะมีโค้ด และ number นะครับเป็นไม้เป็นแบบเลเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็สติ๊กเกอร์บอก เลขประจำองค์พระนะครับ สำหรับโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู โค้ดนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับขออนุญาตจับมั่นๆก่อน นี่ครับ สำหรับอันนี้เป็นโค้ดนะครับเห็นไหมครับ ทางซ้ายมือเนี่ยครับ โค้ดนะเนี่ยก็ คือเชื่อว่าใน 20,000 องค์เนี่ยครับ ก็จะแบ่งเป็นโค้ดนะโค้ดมะโค้ดพระแล้วก็โค้ดทะก็คือนามาพะทะนะครับคือเป็นธาตุทั้ง4นะครับ ซึ่ง ก็เชื่อว่ามีความหมายแตกต่างกันในแต่ละธาตุนะครับ เหล่านี้เป็นโค้ดนะนะครับ ก็ เลขครับ มาดูเลขกันดีกว่า ปึ๊บ ไม่ชัด โอเคนี่ครับ องค์นี้นี่คือเลข2966นะครับ ส่วนเลขเนี่ยก็จะ แล้วแต่ใครชอบนะว่าแบบ ชอบเลขไหนอะไรยังไงนะครับ เลขก็เป็นโค้ดเลเซอร์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ อันนี้เนี่ยเคยมีคนผมก็เห็นคนเขาไปทำกันเป็น เหมือนกับเป็นกำไลข้อมือนะครับแล้วก็ เป็น แหวนก็เคยเห็นนะเป็นจี้ก็เคยเห็น คือด้วยความที่มีขนาดเล็กเนี่ยก็เลยสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่า1กล่องผมสรุปให้ฟังนะ1กล่องก็จะ ได้ เหรียญกอร์กอนหน้ากล่องนะครับ ที่เราเรียกกันว่าเหรียญใหญ่นะครับ เรียกเหรียญหน้ากล่องนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญกอร์กอนเล็กเหรียญด้านในนะครับ สติ๊กเกอร์ครับ แล้วก็กล่อง ทั้งหมดเนี้ยขายแยกก็ได้ก็มีราคานะครับขายอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีราคานะครับเพราะว่า สำหรับนักสะสมก็จะสะสมแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ ทางผู้สร้างก็บอกว่าได้เข้าพิธี ทุกอย่างมาแล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย จึงเชื่อว่ามีพลังงานทั้งหมดนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผม ศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจก็รบกวน กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ